สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าตรี Family นะคะ วันนี้ป้าตรีพาเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตรีทำยำวุ้นเส้นใส่หมึกกุ้งนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ป้าตรีก็มีวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้น ทีนี้ละก็ใส่ ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็หัวหอมค่ะ ใส่พริกกับหัวหอมนะคะ แล้วก็ใส่ ใส่หมึกเลยค่ะ ใส่หมึกเลย หมึกกับกุ้งลวกนะคะ เสร็จแล้ว ใส่ผักลงไป ผักชีต้นหอมนะคะ แล้วก็ ใส่มะเขือเทศนะคะ วันนี้ป้าตรียำวุ้นเส้นใส่หมึกกุ้ง ในถ้วยป้าตรีก็จะมีน้ำปลามะนาวแล้วก็พริกนะคะ ราดลงไปเลย เสร็จแล้วแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ร้านของป้าตรีเองนะคะเพื่อนๆ สูตรที่ร้านนะคะ เพื่อนๆเอาไปลองทำได้ค่ะ ยำวุ้นเส้นใส่หมึกกุ้งนะคะ ป้าตรีก็จะใส่พริกโขลกแล้วก็ใส่พริกซอยนะคะ ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มพริกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ เตรียมตักเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เตรียมตักนะคะ ยำวุ้นเส้นค่ะ ใส่หมึกกุ้งนะคะ ยำวุ้นเส้นใส่หมึกกุ้ง แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ หอมน้ำปลาร้ามากค่ะ หอมมากค่ะ แบบนี้เลย สูตรที่ร้านป้าตรีเองนะคะ เพื่อนๆ สูตรที่ร้านของป้าตรีเองค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินยำวุ้นเส้นกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ป้าตรีก็จะกินกับราดิชแดงนะคะ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ป้าตรีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ